รับชมคลิปนี้ไงเนี่ยผมขอฝากเพจ Kkz X2 ด้วยนะครับ ซึ่งเพจนี้เนี่ยเป็นเพจที่ผมเนี่ย stream เองนะครับ แล้วก็ยังเปิดโค้ดให้คนดูเนี่ยได้เข้ามาเล่นกันด้วยนะครับไงฝากไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าฮามากนะครับ เข้าไปคุยกันได้ในเพจนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับ วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ UC ราคาถูกไวปลอดภัย 100%เพียงแค่ใช้เลข ID แล้วก็ชื่อตัวละครจากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้ และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะป้าเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่า <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่หรือฝากกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม PUBG ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาเปิด RP นั่นเองนะครับ ซึ่งแบบเป็นเขาเรียกว่า RP 18นะครับ ซึ่งมาใหม่เลยวันนี้ เดี๋ยวมารอดูว่าแบบจะมีอะไรที่มันแบบน่าเปิดบ้าง ซึ่งผมเนี่ยได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับไอ้ส่วนของ RP นี้นะซีซั่น18 rank 8ได้คือแบบสูงสุดผมแล้ว เฮ้ย เอฟเฟกต์ Legendary นี่คือแบบถ้าผมรีวิวมันไม่ตรงนี่คือจบเลยนะ โอ้โหยโอ้โหย โห เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่เลยพาร์ทไปเลย อ๋อ ไม่ตรงแฮะที่ผมรีวิว <laughs> คือผมรีวิว เอ้ย ถูกแล้วเอ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะชุดอะอ๋อมุมขวาใช่ไหมครับ <laughs> sorry จริง คือแบบวันนี้เพิ่งสอบมาเว้ยทุกคนนะแบบเพิ่งสอบมาเมื่อกี้เลยเสร็จมาเมื่อกี้เลยคือแบบเบอร์จัดเลยวันนี้ขอโทษด้วยนะครับใช่ เอ้ย ทำไปเล่นไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าเลือกระหว่างเลเวล1ผมเลือกชุดนี้ดีกว่าชุดนี้สวยกว่าใช่ไหมล่ะ กระเป๋าผมว่ามันดูแบบขัดๆว่ะมันแบบยังไงไม่รู้อ่ะคือผมว่ากระเป๋ามันไม่สวยมันน่าจะแบบมีการแบบปรับเปลี่ยนมากกว่านี้เนาะผมว่ากระเป๋าแบบไม่สวยเลย นะครับ แล้วก็ skin เครื่องบินด้วย อันนี้ skin สวยอยู่นะได้อยู่ skin เครื่องบิน นะครับ แล้วก็รูปโปรไฟล์ โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเลือกได้2ชุดด้วยนะครับ อันนี้นี่ผมตก skin หมวกไปว่ะทุกคน นะครับมี skin หมวกด้วย ตอนแรกผมรีวิวมันไม่มี skin หมวกไง มันเข้ากับชุด 50 ใช่ไหม ชุด RP 100มีแสดงเอฟเฟกต์ไหมครับมีครับชุดแดงมีเอฟเฟกต์หมดเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ เดี๋ยววันนี้จะอัพถึงเลเวลโอ้ยคาก็สวยนะคาก็สวยอยู่นะทำเล่นไป นะครับคาก็สวยอ๋อ กดผิด sorry เดี๋ยวลองไปชุดดูชุดร้อยก็ได้นะครับชุดร้อยชุดร้อย โอ้ คิวเอฟเฟก M7 มาหรือยังครับน่าจะยังไม่มานะ เอ้ยมันเหมือนเป็นนักดนตรีใช่ปะ ชุดสีชมพูใส่กับกระเป๋าของ M7 สวยเลยค่ะกระเป๋า M7 ใช่ไหมครับสวยใช่ไหม นี่เป็นชุด อ๋อเป็นชุด Note Fighter โอ้โหสวยจริงสวยจริง เอ้ยแต่ว่ากระเป๋ามันเข้ากับชุดเลยนะผมว่าใช่ไหมกระเป๋ามันแบบมันเข้ากับชุดเลยนะ คือสวยมากวันนี้จะมาเปิดถึงเลเวล100เลยนะครับในส่วนของวันนี้นะโอ้นี่ก็รีบเกินคนอัพอ่ะ อ๋ออันนี้ก็มีเหมือนกันทุกคน คืนนี้เป็นกิจกรรมของ RP ไว้คือแบบถ้าสมมุติว่าเราซื้อแต้ม RP ใช่ปะ สมมุติเราซื้อไป 2,000 เนี้ย ซื้อแพ็คไป 2,000 ใช่ปะปุ๊บมันก็ จะได้ RP มาเลยคือมันเหมือนจะได้ตังค์คืนด้วยอะทุกคนอันเนี้ยนะใช่ครับเหมือนจะมีอยู่อันนี้ซีซั่น18นะครับอ๋อไม่ โอเค แล้วก็ได้ใช่ไหมครับโอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราไปซื้อนี้ดีกว่าเนาะผมว่าซื้อไอ้แพ็ค RP ไว้ดีกว่าเพราะว่าแบบมันจะได้ตังค์คืนด้วยป่ะได้อ๋อแสดงว่าถ้าซื้อแบบ10,000ก็ได้100ถ้าซื้อแบบอ๋อ 2,000 ได้20ระดับใช่ไหม โอเคงั้นสัก10,000ก็คือครบเลยใช่ไหม10,000นี้คือแบบครบเลยใช่ไหมครับ ซื้อแล้วได้ RP แถมได้เงินคืนด้วยใช่ไหมผมว่าคุ้มนะใช่ไหมผมว่าเอานี้ดีกว่าเนาะซื้อนี้แบบได้คุ้มกว่านะครับแบบคุ้มแบบคุ้มจริงๆอะนะครับโอเคก่อนที่เรานะครับจะเปิด RP นะครับผมแบบเขาเรียกว่า ผมมี ขายของนิดนึงนะครับนี่นะครับนี่คือโปรโมชั่นของทางร้าน Richman Shop นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสปอนเซอร์ในการสนับสนุนครั้งนี้นั่นเองนะครับนี่ สามารถไปเติมได้สำหรับคนที่หาราคานะครับซึ่งบอกเลยราคานี้คุ้มมากๆนะครับคุ้มกว่าเติมเองอีกนะครับใช่เพราะแบบถ้าเราไปเติมเองเนี่ยราคามันจะแพงกว่าไอ้ที่ผมจัดให้นะครับใช่อันนี้เป็นโปรขายดีเลยใครที่อยากได้ UC แบบก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะครับก็นี่ เวล1นะครับเวล1เวล25เวล100ครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับในส่วนของโปรโมชั่นของทางร้าน Richman Shop นะครับคุ้มมากๆอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราซื้อแล้วต้องเล่นถึงได้ UC คืนใช่ไหมครับอ๋อปกติผมก็เล่นอยู่นะครับใช่คือถ้าซื้อไป5อันนี้มันจะเดี๋ยวนะผมกลัวมันไม่ได้เหมือนขอแบบลองก่อนลองสัก 2,000 ก่อนปุ๊บ อ๋อ26ว่าทุกคน10,000 10,000เลยแฮะ อ๋อก็ต้องทำแต้มใช่ไหมทุกคนทำแต้ม RP ใช่ไหม ถึงจะได้แบบ UC คืนนะเนาะ อ๋อโอเคอันก็อีก4แพ็คไปเลย 8,000 อ่ะ 8,000 โอเค ไปเลย ปึ๊บอ๋อเรียบร้อยนะครับ RP 100 แล้วนะครับในส่วนของตอนนี้นั่นเองนะครับก็ปลดล็อกอันนี้ก็เหลือแค่ว่าเราก็ต้องทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับให้มันเก็บเขาเรียกว่า UC ไปเรื่อยนะครับผมก็จะได้เอาไว้สุ่มอย่างอื่นด้วยนะครับรับทั้งหมดมาเลย อันน่สวยเลยนะครับ สวยเลยอันนี้คืออะไรอ่ะคูปอง RP ไปที่อ๋อเป็นอันนี้เองเป็นชุดไอ้พวกนี้เนาะ นะครับโอเค คือแบบไอ้ตรงเมื่อกี้เป็นแต้ม RP ใช่ไหมแต่ว่าเราแบบไม่ได้เปิด RP ใช่ไหม โอเคครับ งั้นเปิดขั้นต้นแล้วกันเนาะ งั้นเราเปิดขั้นต้นแล้วกัน เอาเป็นผมเลือกเป็น UC ทั้งหมดแล้วกันนะ ผมชอบชุดชมพูนะส่วนใหญ่อะเอาจริงๆผมชอบชุดชมพูมากๆเลย นะครับ สี skin season นี้โคตรดูดกระสุนใช่ไหม ใช่ผมว่ามันดูดกระสุนมากๆนะแบบมันแบบสีมันจี๊ดจ๊าดอะเนาะมีคนไม่กินข้าวก่อน stream แล้ว <laughs> แล้วแบบมันรีบไงช่วงนี้แบบเวลามันไม่ทันด้วยนะครับฝากทุกคนแชร์ด้วยโอ้สวย สวยเลย อ๋อ กระเป๋าสะพายท่องราตรี skin เครื่องบินด้วยนะครับ ชุด Electronic Heart ซึ่งบอกเลยแบบรอบนี้คือแบบชุดแดงมันแจกให้2ชุดสำหรับคนที่เก็บสายแดงนี่คือแบบควรเติม RP นะครับ M7 ควันขึ้นต้อง Q Feed HD ขึ้นไปนะครับโอเคครับ ส่วนมาก HD มันไม่ค่อยไหวหรอกมั้งผมว่า HD มันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเล่นแล้วมันกระตุกอ่ะมันแบบหน่วงๆอ่ะมันไม่กระตุกดิมันหน่วงๆเอ้ย ชุด Note Fighter เขาบอกว่ามันมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหมครับทุกคน เขาบอกว่ามันมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหมที่ผมเหมือนผมได้ยินใครเขาบอกมานะว่าแบบมันมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหม โอเครับก่อน อ๋อต้องสร้างทีมด้วยเหรอ เอาเชิญ clan ไปแล้วกัน เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของชุดเลเวล100นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอ๋อ เฮ้ยไม่เลวนะชุดเลเวล100อ่ะนะครับ แต่เมื่อกี้ใครบอกมันมีเอฟเฟกต์อะไรนะสวัสดีน้องนนท์ด้วยครับสวัสดีทุกคนด้วยผมอัพ RP 100แล้วครับพี่ปาล์มโหอัพแบบเต็มเลยเหรอ สุดยอดนะโอ้ยผมว่าชุดมันก็ไม่เลวนะชุดเลเวล100อ่ะ เลเวล100ก็คือสวยนะสวยอยู่นะครับแต่ว่า กระเป๋ามันเนี่ยดิกระเป๋าโอ้ยกระเป๋าผมว่ากระเป๋าโจ๊กเกอร์เข้าว่ะทุกคนชุด RP 100กระเป๋าโจ๊กเกอร์เข้านะครับแต่ว่าไอ้กระเป๋าแบบปกติอย่างกระเป๋าเนี่ยไม่ผมว่าไม่สวยว่ากระเป๋าเนี่ยนะ ผมคิดเหมือนผมไหม หวัดดีวาริสลาด้วยครับไปเรียนแล้วบายเจอกัน นะครับคือแบบทุกคนว่าชุดกระเป๋ามันสวยไหมผมกระเป๋าไม่สวยนะผมว่าสู้กระเป๋าตัวนี้ไม่ได้เนาะกระเป๋าของตัวเนี้ยโจ๊กเกอร์ผมว่า work กว่าหรือไม่กระเป๋าม่วงนี้ก็ได้นะกระเป๋าม่วงอะแต่กระเป๋าโจ๊กเกอร์สวยกว่าเนาะ ไม่ไหวแล้วมั้ง HD มันหน่วงเกินใช่ครับมันหน่วงมากไม่ไหวแหละ อ้อยทรงผมก็เท่นะทรงผมด้านหลังมันพิ้วได้ด้วยอ่ะ ใช่ครับผมว่าชุดสวยนะแต่ว่ากระเป๋าไม่สวยเนาะจริงกระเป๋าแบบไม่ได้เลยซีซั่นนี้คือแบบกระเป๋าแบบไม่ได้เลยจริงๆมันเหมือนมันจะได้นะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ แล้วก็หมวกนะครับหมวกด้วย โอเค หมวกเขียว ไม่ผมว่าหมวกไอ้นี้หมวกนี้ก็เท่นะหมวกหนามหมวกหนามใส่ก็เท่นะ ครับหมวกหนามใส่ก็เท่ เอาหมวกนี้ก่อนเนาะให้มันได้ครบเซตนะเนาะเข้าเซตนะเนาะแล้วเขาบอกมันมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหมมีเอฟเฟกต์ยิงด้วยเหรอ ไอชุดเนี้ยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชุดโน้ตไฟเตอร์ผมเห็นใครบอกเมื่อกี้มาแบบมันมีเอฟเฟกต์ด้วยหรือเปล่าหรือผมฟังผิด ใช่ไหมครับหรือว่ายังไง นี่เดี๋ยวใช้ skin คานี้ก็ได้นะครับมันได้เข้าเซตกระเป๋าไม่สวยเหมือนซีซั่น17ใช่เนาะหมอซีซั่น17สวยกว่า แต่ส่วนตัวแบบ มันไม่ค่อยโอเคเลยอะผมแบบเวลาแบบดูกระเป๋าเนี่ยนะ อ๋อ สวยเนี่ยคือแบบโอ้สวยเลยอะ